ยังไม่เจอน้องแป้งเราลงมาแล้ว น้องแป้งสนใจได้เต็มที่เลยน้องแป้ง จะไปคนสับปะรดมันน้องแป้ง น้องแป้งสนใจครับหลับตื่นเลยครับ น้องแป้งบอกไม่เคยเห็นนะต้องเอามาเรียนรู้ให้หมดมากับผมนี่ต้องได้ feel การเดินทางอย่างเต็ม steam เลย โอ้ สับปะรดน่าจะเต็มรถแล้ว
Kia lấy cái ghế này vất đi được không đừng có lấy ghế ngoài đây. Đi mấy chục nhỏ.
โอ้โห
Cho mấy bao kia lên đi.
Ngồi đi, đây này anh ơi, anh Chính ơi, cho mấy bao dứa xanh này lên trên đi. Em ơi, buộc dính lên trên đầu nhá. Cho lên trên đầu đi.
น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับนะเพราะว่าสับปะรดเนี่ย เขาจะเอาใส่ตะกร้าเนี่ยแล้วก็ได้ตามปริมาณที่เขาต้องการแล้วคนสั่งก็น่าจะเป็นคน ที่อยู่ทางฝั่งไลเชาคนส่งก็น่าจะเป็นเจ้าของที่ เนี่ยนะโอเคลบ
Bắt đầu tiếp tục
ไปครับ โอเค เราเจอกันนะครับ ตอนนี้รถ ขับมาตามเส้นทางที่ลัดเลาะภูเขานะครับก็ข้างทางจะเป็นผาสูงเลยแล้วก็จะมีนาขั้นบันไดมากมายเลย เพียงแต่ว่าเขาปลูก กันไม่เยอะนะจะเป็นนาน้อยๆนาต้นน้อยๆ
Rồi tiếp ta.
ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ ถึงไหนแล้วแต่ว่าตอนนี้ ที่ผมอยู่ก็ กี่โมงแล้วบ่าย 3 โมงนะเราตั้งเป้าไว้ถึงที่ไลเชาประมาณทุ่ม นะ ก็ได้บรรยากาศดีครับมาเหมือนนั่งชมวิวเลย โอ้มีแต่ภูเขานั้นเลยครับโซนนี้ เขาสูงว่าไกลไปนู่นนะครับเราต้องลัดเลาะไปตามเส้นทางตลอดเลยนะ ก็งวดที่แล้วที่ผม ได้มีโอกาสคุยกับน้องเฮืองที่เป็นสาวไตดำที่เราไปเที่ยวที่บ้านเขาบอกเขาก็ว่าเส้นทางเนี้ยแล้วก็ มาทำนาในโซนที่เป็นบ้านเขาเป็นภูเขาแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นโซนที่เขาอยู่แบบนี้แหละผมคิดว่า น่าจะ เป็นแนวนี้เลยนะครับบอกว่า มาก็ลำบากต้องข้ามเขาไปอีกหลายลูกกว่าจะไปถึงบ้านก็ น่าจะได้เห็นบรรยากาศแบบบ้านๆแบบเดิม อย่างแน่นอนครับเพียงแต่ว่าผมงวดที่แล้วไม่มีโอกาสครับโอ้โหแล้วดูเห็นทางลงเขาเมื่อกี้ครับสวยมากเลยเห็นหมู่บ้านคนเพียบเลยครับแต่ว่าใช้เวลาสักพักหนึ่งในการเดินทางนะ โอ้โหโน่น ไกลๆนู่นเลยครับ
Của Coca-Cola, Pepsi đấy nó đóng đấy, nó mới hàng chuẩn.
Chứ còn ba cái loại địa phương này thì
ควาย อยู่ด้าน หน้าครับตอนนี้เป็นโซนหมู่บ้านนะครับ ที่เราเห็นอยู่บน
thế thôi.
ยอดเขาเมื่อกี้ครับ ก็ ที่นี่น่าจะเป็นชนเผ่าไทยดำก็มีครับเลี้ยงควายเยอะแล้วก็ด้านข้างๆก็จะเป็นทุ่งนามากมาย
Sợ tanh nó hôi nó kiểu gì mở ra cái là
Chuẩn bị ra nhá, ra mang ra ngoài cổng bến nhá, không vào xe không vào bến đâu.
ตรง นี้เป็นโซนพื้นราบที่เราได้เห็นตรงบริเวณโซนบนยอดเขาครับ ที่มีท้อง
Ờ,
นากว้างไกลนะ
bao nhiêu tiền đấy?
แล้วก็มีหมู่บ้านน้อยๆมีลำธารไหลข้างหน้าทุ่งนาด้วยนะแต่ว่าก็จะเป็นโซนที่จะต้องวิ่งลัดเลาะภูเขาไว้อีกเช่นเดิม นะครับ ว้าว แม่น้ำใหญ่ มากครับแล้วก็มีสะพานแล้วก็มีบ้านคนด้วย
Đi phần trâu bò được có còi, ngựa nó đạp cho ngựa ra. Không mà ô tô phải đền tiền ngựa đấy.
ไม่รู้ ที่นี่ที่ไหน ครับไม่ได้ดู GPS เลย
Bến này vớ vẩn. Ai cho phép gia súc gia cầm ra đường?
เมือง เลนะน่าจะเป็นเมืองเลครับ
Hả?
เขา เขียนว่า 2 กิโลเมืองเล
Ai cho phép gia súc gia cầm ra đường?
นะ
Không, hôm đấy này ngựa thì không phải ra đường.
สวยมาก
Mà cái ô tô đi qua đi đường vào trong bản,
ว่ามีคนหาปลาด้วยครับ
thế là ngựa nó xích ở cổng.
มีน้ำนี้น่าจะต้องมีคนหาปลาครับ
Thế cái thằng này thì nó mới học lái, đi đến được bíp còi. <laughs> Thế là con ngựa mà nó va vào ô tô mà nó ngã xuống gãy răng mà chết nhá con ngựa ấy.
Ghế răng chết anh.
Ờ,
<laughs>
thế phải đền con ngựa đấy.
ทรงบ้าน จะเป็นแบบ
Ô tô hỏng mặc kệ mày đấy, phải đền đấy.
คล้ายๆไทยดำ เลย นะครับ โซนนี้
Cho em chạy xe tải ba ba chân mà còn đâm vào con trâu mà không chết, ngã đổ lăn quay ra không chết.
น่าดูวิวไปเรื่อยๆครับ แล้ว
Thế mà hai con ngựa nó cắm đầu xuống kiểu gì nó va vào cái ô tô xong là nó ô tô con đấy nhá, 7 chỗ.
กับ บรรยากาศที่เราได้ เดินทางมาครับ ตรงกลาง แม่น้ำ เนี่ยเขา มีเอาไม้ไผ่ไป วางไว้ผมไม่รู้ว่าหาปลาหรือไงนะหรือว่าปลูกผักมัน
Thế mà ngã nó cắm răng xuống thế mà chết. <laughs>
ไม่รู้
Nhà hút một con bò mà
Chắc ngựa bé đấy chứ.
lăn ba vòng,
เห็นไหมกลาง แม่น้ำ
xong
Ngựa to đấy chứ.
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
nó đứng dậy đi. Mình cứ tưởng xuống ngó thì không thấy gì, tưởng không bị gì cả.
มันจะมีการหาปลา เลยนะคล้ายๆกับ
Hôm sau nhìn thì vỡ mẹ đèn, vỡ ở trong nó không vỡ ngoài.
ยกย อ
Lại mất may xe đèn còn bảo hiểm chứ không lại mất mấy triệu.
Hôm nay cái thằng ấy đền mất 12 triệu con ngựa mà cười nó chết.
Mà còn không được mang thịt về đâu.
Nhưng mà nó có cho con ngựa không?
ดูชัดๆนะ
Không được mang về ăn đâu. 12 triệu chứ làm gì được mang ngựa về.
ไม่เห็น
Buồn cười đấy mà ô tô đi đền ngựa thì cũng ai buồn cười.
Mày biết năm 54 mà đâm chết <laughs> con trâu ở
แต่ว่ามี สะพานข้ามไปฝั่งโน้นอะไป
cồn chưa? Mất 15 triệu còn không được một cân thịt trâu nào luôn.
หมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่ง อะครับที่อยู่ทางตีนเขาฝั่ง โน้น
Nó mang về nó ăn mà mình vẫn mất 15 triệu.
เรา ไม่รู้ว่าเราจะได้ต้อง ข้ามไป ฝั่งโน้นด้วยหรือเปล่า
Về rửa xe mất 5 triệu nữa là 20. Húc vào và nó cắm cái sừng nó vào đầu này gãy sừng ấy,
พวก ควายก็นอนอยู่ตามริมทางเต็มเลยนะ
chết luôn.
บรรยากาศนะโซนนี้ยังถือว่าเป็นโซนที่ยัง ห่างไกลจากตัวเมืองหลวงเนาะ เราจะใกล้เข้าตัวเมืองของเมือง เลนแล้วครับ
Được bao nhiêu anh ơi? Lâu rồi á? Nói đùa ra chứ. Hả?
Ờ, đất cho mình nhá.
โอ้มีแลก ตังค์ด้วยเฮ้ย
Chào mình nhá.
น่าจะเป็นอะไรที่คนมาเที่ยวก็มีบ้างแหละ แล้วก็จอดรับส่งของ
Sang bên này đi, bảo cho sang bên này đi.
Đây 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 đây.
เบนซีตรงไป ทางที่เมืองเลซ้ายมือเมืองเลซ้ายมือจริงด้วย
Để đấy luôn à?
โอเคนี่เขาเอาของขึ้นมาบนรถนะครับแล้วก็เป็นบริการรับฝากของแล้วก็ส่งที่ไหนเขาก็ จะ
Cái gì đấy?
เขียนเบอร์โทร
Dạ, chè anh ơi.
เห็นไหม
Đừng cho ai ngồi luôn á. Gỗ hộp.
เขียนเบอร์ โทรแล้วก็
Làm gì có ai ngồi lên.
ที่อยู่
Tiền của tao chứ tiền của nó đâu.
ผู้รับ นะ
Đây này, giờ mình mất tiền trước đây đây.
คล้ายๆ กับพวกการบริการส่งแถวบ้านเราหรือแม้แต่กระทั่งส่งของไป Kengtung เหมือนกันเลย
Phải lo,
นะ
mình trả tiền chứ nó trả tiền mà đâu phải lo vậy.
แค่รออยู่ ตรงบริเวณริมทางแค่นั้นเองอาจจะมีเบอร์โทรคุยกันก็ได้ นะครับ
Hôm nay có cái thằng ở chỗ nào nhỉ? Nó bảo lái xe là cho nó đi đâu nó ứng tiền cho nó trước 3 triệu, 2,5 triệu.
หรือว่า ไม่มีวัวครับวัวก็มี
Mà lái xe bây giờ nó không ngu, nó ứng tiền trước đâu mà đòi bảo là ứng tiền trước.
Bọn nó đi làm nó ứng đấy.
Ứng tùy, ứng nhiều mà. Nhưng mà tùy tùy từng đối
Không, nhưng mà tùy thôi.
Nhiều người
tượng thôi, không phải đối tượng nào cũng được, không phải nhìn người.
10 người nó đi một tốp 10 người mà nó ứng 10 triệu.
Không phải nhìn người mà tức là mình xem là cái đối tượng đấy là ai là người trả tiền.
ตรงนี้น่าจะเป็นสถานีรถประจำทาง ครับ
Có ai này chơi không bác? Không có ai à? Chả ai.
ถามว่ามีคนไหม ไม่มีก็ไป ตอนนี้รถมาจอดรับของที่เมืองเลครับแล้วก็ให้ผู้โดยสารที่ อยู่บนรถครับลงมาเข้าห้องน้ำครับผมก็เลยมาดูบรรยากาศด้านล่างครับว่ารถที่นี่ บรรทุกของยิ่งกว่าบ้านเราครับนี่คือรถบัสครับแต่ถ้าเกิดมองไปนี่บ้านเราคือรถ6ล้อหรือรถ10ล้อเลยก็ได้ครับเพราะว่าหลังคานี่มีประโยชน์มากเลยก็มีพวกผักพวกผลไม้แล้วก็พวกของที่เขาฝากส่งเพียบเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นของที่มันเป็นพวกของสำคัญหรือว่าที่เขาฝากส่งเป็นกล่องเขาจะเอาไว้หน้ารถเลยนะครับ โอ้ผักเผือกอะไรสับลงสับรถก็เต็มเลยนะน้องแป้งเข้าไปทำธุระก่อนนะครับเพราะว่านี่เราน่าจะอยู่ครึ่งทางเองอะ เนี่ยโอ้ย4 โมงเราถึงที่ ไลเชาประมาณ1 ทุ่มก็1 2 3น่าจะ3 ชั่วโมงครับ ใช่ไหมแล้วก็สะพานตรงนี้ที่เราเห็น อยู่ตรงบนรถอ่ะมันก็เป็นสะพานสวยแหละนะ ขออนุญาตเดินไปชมก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่ขึ้นรถไงเดี๋ยวเขาคงเรียกเราแหละนะน้องแป้งก็เข้าน้ำอยู่ปล่อยเขาไปก่อน เก็บเรื่องราวและเส้นทางการเดินทาง กับการเดินทางที่ผมไม่เคยมาในช่วงเวลากลางวันโอ้แต่สวยมากเลยนะ ไปดูไม่ได้ครับนะตรงนี้ผมเคยดูในแผนที่แล้วผมก็คิดว่านี่คือเมืองอะไรแล้วคิดว่า มีแม่น้ำอย่างนี้มีเมืองบ้านเรือนเยอะขนาดนี้น่าจะมีที่พัก ก็เป็นได้แต่ระหว่างการเดินทางไม่เห็นนะหรือว่าเราอาจจะยังไม่เข้าในส่วนของตัวเมืองสักเท่าไหร่เพราะตรงนี้ที่เราเดินทางคือมันเป็นแค่ บริเวณริมทางเท่านั้นนะจริงๆผมคิดว่าในตัวเมืองน่าจะมีแหละนะเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้จริงๆจังครับอ้าวโอเคน้องแป้งมาแล้วป่ะ เดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะครับแล้วก็ไปเจอเรื่องเล่าการเดินทางของเราต่อ ที่อยู่บนการเดินทางนะครับป่ะ ตอนนี้เราเดินทางออกมาจากเมืองเลแล้วนะครับ ก็จะมาเจอวิวกับทุ่งนาแล้วขวามือสวยงามมากละ แล้วก็เมืองเลจริงๆจะมีเขื่อนยาวมากๆเลย แล้วก็สวยงามมาก แต่ว่าคราวนี้ เราจะถ่ายเขื่อนอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะ เราจะต้องเก็บวิวอย่างอื่นด้วยรวมถึงแม้กระทั่งเส้นทางการเดินทางครับ เชื่อไหมว่าเส้นทางที่เราเดินทางผ่านเมืองเลเนี่ยมันจะมีภูเขาตลอดตั้งแต่เดือนเป็นภูยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะ แล้วก็จากเมืองเลที่จะไปไลเชาผมคิดว่าเส้นทางก็น่าจะเป็นแบบนี้จนกว่าจะถึงตัวเมือง ไลเชาเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ตูตู้โทรมาหาเราแล้วครับ บอกว่าให้ผมเนี่ยเอาโทรศัพท์เป็นคนขับรถ แล้วก็เขาก็คุยว่าให้ผมไปจอดหน้าบ้านตูตู้ตูตู้จะให้พักแถวบ้านเขาแล้วก็จะทำกับข้าวเลี้ยงเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรกับการเดินทางไปที่ไลเชานะครับแต่ระหว่างทางดูวิวครับสวยมากเลยนะ เพราะพอดีผมไม่ได้อยู่ริมหน้าต่างก็เลยเก็บภาพสวยๆมามากไม่ได้ครับโอเคโทษครับ นี่ สุดยอดดูดิ ทุ่งนาเขียวๆน้อยๆครับนะแต่ว่าก็ ไม่ถึงกับแหลมมากเดี๋ยวไว้มีโอกาสเราคงได้ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวไลเชาคงเห็นภาพแบบนี้อีกครั้งหนึ่งทำเส้นทางการเดินทางครั้งใหม่และ อาจจะมีอะไรที่แปลกแหวกตาก็เป็นได้ครับติดตามชมกันนะครับ
Bỏ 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 dây đó ngồi.
อีกประมาณ31กิโลเมตรถึงไล เชาครับเพื่อนๆเห็น
Bên này
ป้ายหลักกิโลเมตรตรง
cái kia ra
ด้านหน้าไหม
bằng ghế đó.
ตอนนี้เวลาที่เราอยู่นะ
Lên lên trên, lên hẳn trên, bỏ dây ngồi hẳn lên trên.
ก็คือ ช่วงเวลา 5:30 ครับก็ ผมคิดว่า
Em ơi,
Quay
bỏ dây ra ngồi hẳn lên trên cho nó ngắn.
hẳn sang bên này đi.
อีกไม่นานนะครับไม่น่า จะถึง 1 ทุ่มแล้วเราก็จะถึง
Đây điện thoại này.
Ngồi hẳn lên trên đấy.
ตัวเมืองไลเชาและที่สำคัญ ตู้ว่าตัวไลเชาเนี่ย
Thấy chưa?
เคยเลยบ้านของตู้ตู้ไปบ้านตู้ตู้อยู่ ก่อนถึงไลเชาเพราะฉะนั้นแล้ว
Đóng cửa nhá.
เดี๋ยวคนขับรถจะจอดให้เราลง ตรงบริเวณบ้านตู้ตู้นะครับเพื่อนๆได้พบกับตู้ตู้ นะแล้วเราก็ได้กินข้าวกับตู้ตู้ และรวมถึงได้พบปะพูดคุยกับครอบครัวน้องตู้ตู้ครับนะว่าวันนี้ เราจะได้เห็นมิตรภาพที่แสนดีกับสาวเวียดนามคนนี้ครับและที่สำคัญเราก็จะนอนใกล้ๆกันกับตู้ตู้อีกแล้วครับวันนี้จะมีแต่ตู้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 แล้วพรุ่งนี้เราก็จะถึงเดินทางในไลเชานะก็ยินดีติดตามชมการเดินทางของเราต่อนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองไลเชาแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะหา จุดจอดครับโดยตำแหน่งการจอดเนี่ย น่าจะเป็น คนที่ขับรถให้เราแหละเป็นคนคุยกับตู้ตู้นะ ตู้ตู้น่าจะมารอรับ เราตรงบริเวณจุดจอดนะครับ เดี๋ยว ผมจะถามว่าอันนี้เราจะลงตรงไหนนะครับแต่นี่เป็นเขตโซนตัวเมืองแล้วนะครับ ก็ ไปไลเชา6 กิโลเมตรตอนนี้ 6:15 น.นะครับ ครับผมยังพอจำภาพนี้ได้คุ้นๆอยู่เลย ก็เดี๋ยวคุยกับคนขับก่อนดีกว่าว่าตรงไหนครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เลยนะครับเพราะตอนนี้คนเต็มรถด้วยนะจะถามอะไรก็ลำบาก ติดตามชมนะครับเพื่อนตู้ ตู้ตู้มารอแล้วครับเดี๋ยวผมลงรถก่อนนะครับอ่ะไป
เอาลูกมาด้วย รองเท้าขาอะไรน้องแป้งไม่ช่วยอะไรเลย
เอาลง
ไม่มี
เดี๋ยวเก็บของครับมันลงลำบากมากเดี๋ยวเจอกันนะครับ
เออ
ตอนนี้ลงรถแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาตู้ตู้ตู้มารับนะครับไม่อะไรแป้ง
ตู้
สวัสดีตู้ตู้ตู้มากับน้อง
อะไรน่ารักมากเลย
โอเคสวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุยกับตู้ตู้นะได้ยินเสียงตู้ตู้พอแป๊บนึงนะครับ
มา
แป้งอุ้มน้อง
โอ้ลโล ลโล
ตู้ตู้สวัสดีเพื่อนๆหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีทุกคนนะคะ
น่ารักมากแล้วมากับใครเนี่ย
มากับน้องอะค่ะ
อ้าวแล้วบ้านอยู่ไหนอ่ะ
บ้านน่าเดินไปนิดนึงก็ถึงแล้วค่ะ
เออเดี๋ยวเดินไป
โอ้โอ
โอ
ค่ะ
้
้ครับ
นี่กินนมกินนม
เดี๋ยวเราจะเดินไปบ้านตู้ตู้กันนะครับก็
โอ้
ให้ตู้ตู้ช่วยถือดีกว่า
ไม่เป็นไรของน้องแป้งเดี๋ยวให้น้องแป้งถือเดี๋ยวเราจะเดินไปชมตลาดไปเที่ยวไปตรงนี้มีตลาดด้วยเนาะ
ไม่มีอะไรเลย
ตลาดตอนเย็น
ที่พี่เคยมาลงรถใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ โอเค
ตอนที่เมื่อ
อะไรน่ารักมากเลยอะตุ๊ตู้
มา ครั้งที่แล้วอ่ะ พี่มาก็จอดตรงนี้แหละ
ลงเนี่ยแต่ว่าไม่ได้มาเย็นอย่างนี้
ค่ะ
บรรยากาศแบบนี้ใหม่แล้วมีชนเผ่ามาขายของเนาะ
ค่ะ
จ้ะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ อันนี้เลยชาวเรียนเวียนเลยมันจะคน
ตลาดตอนเย็นคนเยอะเหมือนกันแหละ โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย
เออ โอ้
เมื่อเช้ามีตลาดเช้ามาไม่ทัน ดูตลาดเย็นไปก็แล้วกัน ขอดูจังหน่อยแน่ได้ป่ะน้องตุ๊ตุ๊ก่อนที่จะเข้าไปกินข้าวตุ๊ตุ๊เดี๋ยวผมบอกเพื่อนๆก่อนนะตุ๊ตุ๊อ่ะให้แฟนทำกับข้าวนะคนที่ไปเซินลาด้วยกันนั่นแหละนะแล้ววันเนี้ยก็คือแฟนทำกับข้าวเราที่บ้านผมจะไปกินข้าวกับตุ๊ตุ๊ที่บ้านนะครับ
น่ารักมากเลยนะ
ตุ๊ตุ๊พี่
ไม่ร้องไห้นอนเมื่อคืนอ่ะ
ขอดูแวบๆนะ
สดใสอะไม่
ตุ๊ตุ๊นี่เคยมีทุกเย็นไหมตลาดอย่างเงี้ย มีทุกวันป่ะ
ทุกวันอ่ะ
เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้เต็มๆอีกทีวันหนึ่งก็ได้อ้อย ตัวนี้ก็มี อันนี้เป็นคนเย้าหรือคนอะไรอ่ะโต้
อะไรคะพี่
อย่างเงี้ยเป็นคนอะไรอ่ะ
ไหน
ชนเผ่าอย่างมงปะ เป็นมงหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้เป็นคนมงอ่ะพี่
อ๋อนะ ขออนุญาตดูหน่อยนะครับนะบอกให้ตุ๊ตุ๊
แล้วมีคนเวียดด้วยอ่ะ
อ๋อนะ ป่ะก็มีสินค้าขายนะเขาเอามาขายแล้วก็สามารถเลือกชมเลือกดูสินค้าได้ตามปกติแต่ไม่มีเนื้อครับส่วนใหญ่ก็เป็นผักเป็นหน่อเป็นพวกแครอท อะไรต่างๆมากมายมีน้ำผึ้งด้วยมะเขือเทศ ไข่นะ
นี่ใหญ่อ่ะ
มาลงมา อ๋อนะ สติงกระดิ่งแมวครับ โหตลาดก็ใหญ่อยู่ แล้วคืนนี้เราก็จะพักในแถวๆนี้ใช่ไหมโตโต้
ตู้ก็ไปดูห้องให้พี่แล้วอ่ะ
อ๋อได้ครับคืนเท่าไหร่โต้
อะไรคะ
คืนประมาณเท่าไหร่เอ่ย
เป็น 120 บาท đồng ạ. ก็น่าจะเป็นประมาณ150 บาท
300
150
150อ้าว
không ạ.
อ๋อครับ โอ้รถเยอะมาก โอเค ดูตลาดแค่นี้พอ ตัวตู้บ้านอยู่ในตลาดเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันนะครับ น้องแป้งอยู่ฝั่งโน้นเราอยู่ฝั่งนี้ <laughs> แป้งไปกับตู้ครับ ของรถโอ้ขาวัวก็หัววัว พี่เจ้า <laughs> คนที่นี่น่ารักครับโบกมือให้ตลอดเลยนะ ได้อยู่ตู้ไปเลย หัวใจเธอ
ห้องก่อนหรือว่าไง
ฮะ เอาของไว้ห้องก่อนไหมเออเอาของไปไว้ห้องก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวกับตู้เลยตู้ไปนั่งพักคุยกับแป้งกับเราดีกว่าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันลำบากไงมันเกะกะด้วย ระวังไปเลยโอ้โหดูไก่เขาย่างน้องแป้ง เป็ดดูเขาย่างแบบนี้เลยว่ะ เดินไปก่อนก็ได้พี่ดูก่อน
อะไรเลย
บาร์บีคิวเหรอโอ
เป็ดอะพี่
เออ
เป็ดเนื้อหมู เขาทำ ทุกวันแหละแบบนี้
น่ากินอ่ะดูดิ
เล็กนิดเดียว
โอ้
ตอนนี้เปิดอยู่ไหมอ๋อ
เดี๋ยวไปต่อนะครับ
เดี๋ยวสักวันก็โตขึ้นมา
เส้นข้าวซอยก็มี ไหม อันนี้คือต้มโอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ หอยครับ ปลาชะโดครับแล้วก็มีปลาที่หายากปลาไหลครับ
จับวัน
ไหมครับกบ เนอะ
Thế nhưng mày bỏ con đấy lên cân xem mấy nặng được.
อันเผาหลวง
โอ้ยเห็ดอะไรวะเห็ดหอยนางรม หอยกาบตัวใหญ่ครับหอยโข่งเว้ยปลาหมึกโอ้ยร้านนี้เด็ดเว้ย ซื้อไปทำกินโอ้ได้ปูตัวเบลเลอร์เลยครับ ปูเหรอ ไม่ถึงห้องพักผมนี่ก็เดินตลาดแล้ว
Nó sang đây chơi nha.
โอ้โห ใหญ่มากครับดูตลาดดูปูครับ โอ้โหเดี๋ยวมา ซื้อกินก็มาซื้อกิน
Chưa, nhà em cái đấy nhiều lắm. Em thì ở chợ suốt ngày ở chợ này.
หอยก็ตัวเบลเลอร์เลย
Không phải về nhau hay
ตามไปต่อ
Ai ăn người trả tiền chứ.
ปูข้างในมาไหนนะไม่รู้ ดูน่ากินอ่ะอาหารเวียดนามที่ไลเชาน่ากินมาก อย่างนี้ถูกใจนางแปงแน่เลย หอย ไก่ ปูน้อย ไปไปไปสาวๆรอนกพิราบ ไก่ครับ ปลาใน โอ้ <laughs> ข้าวต้มแมวไง แมว <laughs> ไป ตลาดเย็นน่าเดินมากเลยใหญ่กว่านี้นะเลยผมเดินแบบได้นิดเดียวเดี๋ยวคงได้มาเดินกับตุ๊ตุ้ยอีกทีอ่ะ กับน้องแป้งอีกทีด้วย เป็นนี่ ต้องมากิน นาจ่ายตังค์อ้าวถึงที่พักแล้ว นี่นะนางี้ฮองควน นานพง <laughs> ตู้หัวเราะคำที่ผมอ่านเลย
เพี้ยน
เอ้าโอ้ดูดี เฮ้ยดีดีดีเดี๋ยวไปถามราคาก่อนครับว่าเท่าไหร่ แล้วก็อินเทอร์เน็ต Wi-Fi น่าจะเร็ว โอ้อินเทอร์เน็ตเร็วมาก
ถึงก็มีนะ
เออใช้ใกล้ๆก็ได้ไปครับ เดี๋ยวไปดูห้องพักครับ
เอาหนึ่งไหม
เอาหนึ่งดีกว่าว่า เป็นยังไงราคาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวให้เจ้าตู้ไปคุยแล้วก็ เจอกันในวันนี้ครับนะ ต่อไปกินข้าวแล้วก็พูดคุยในยาม เย็นกับครอบครัวตู้นะครับ ตอนนี้เราได้ห้องพักเรียบร้อยครับ ราคาห้องพักก็อยู่ที่ 120,000 ดองนะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 150 บาท
Này luôn, được chưa? Này.
ก็สอนวิธีเปิดประตูแล้วก็เข้าไปในห้องโอ้ย
Đây.
ห้องดีมากเลยอ่ะ
Này.
โอเค 150 บาท
Chưa?
นอนได้3คน
Rồi.
โอเค พิเศษ ดูห้องน้ำโอ้ยเอาห้องปะ โอ้ดีมากดูมีเครื่องทำน้ำอุ่นโอ้โหผ้าขนหนูชักโครก
Được chưa?
โอ้150 บาทดีกว่าโรงแรมที่เราไปพัก300-400 กว่า
Vào đây cô bảo.
โอ้
Dạ.
โอ้เย่ว้าวว้าว good good เต็งเวียด เต็งเวียด
Khi mà chìa khóa vào trong đây nhá.
150 บาท
Sập cửa này là bên ngoài không mở được.
Vâng.
Không phải vặn cái gì ở đây đâu nhá.
Vâng.
Không phải vặn một cái gì cả.
โอเค
Mở cái này ra.
คือก็สอนวิธีการปิดเปิดประตูแต่ว่าผมปิดเปิดเป็นอยู่แล้วไม่กังวล
ก็คือว่าพี่เขา สั่งไว้ว่า เราแค่
ปิดมันก็ล็อกอัตโนมัติเลย
คนข้างนอก เขาไม่ได้อะ
Đấy mở thế là ra.
โอเคแค่นั้นแหละเราไปจบแล้วแค่ปิด
Không vặn cái gì đâu nhá. Đâu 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 ở.
ไม่ต้องล็อกเลย
Bên ngoài không mở được. Đấy. Mà đi ra
ข้างนอกไม่เข้าไม่ได้ไงพี่
này, đi ra ngoài rút chìa khóa ra sập vào là khóa, không phải cắm chìa vào nữa.
Vâng ạ.
Nhá. Ra ngoài đấy.
โอเค
Cái này biết mở không? Tivi biết mở không?
เปิดทีวี
ได้
ไหม
เปิดก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามาเปิดแต่เขาบอกว่าอินเทอร์เน็ตเร็วมากที่นี่เพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็ จะนอนที่นี่นะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเจอตู้อีกทีนะเจอกันปัญหาเรานะครับสุดยอด
Ngôi nhà này thích xem cái gì thì nó sẽ có ở đấy nhá.